สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับก้อยอีกแล้วจ้า ได้เวลาพาเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้เฮ็ดอาหารเย็นจ้า จะเฮ็ดแกงส้มกุ้งเนาะ ใส่ปลาทูน่าจ้า มาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยจ้า ว่าก้อยใส่อิหยังแหน่เนาะ อันอยู่ในหม้อนี่คือก้อยตำเครื่องแกงแล้วนะจ้า พริกแกง กระชาย แล้วก็พริกนะจ้า เพราะอยากให้มันเผ็ดนิดนึง แล้วก็เห็นเป็นชิ้นๆ นี่คือปลาทูน่าจ้า ก้อยบ่ได้ตำ ก้อยเอาใส่ เทใส่จากกระป๋องเลย เพราะว่าอยากให้มันเป็นชิ้นเนาะ แล้วก็จะมีกุ้งนิดนึงจ้า บ่เน้นกุ้งมื้อนี้ แล้วมีผัก ผักก้อยก็ใส่เป็นถั่วยาว กะหล่ำ อันนี้หัวไชเท้าจ้า ก้อยซื้อมา มันหัวใหญ่ ก้อยก็ล้างทำความสะอาด หั่นเป็นชิ้น แล้วใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ เป็นแบบนี้ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีสารแทนความหวาน น้ำปลา มะขามเปียก แล้วก็เกลือจ้า นี่ล่ะจ้า วัตถุดิบของก้อยก็มีส่ำนี้เนาะ รสชาติก็ตามมักเลยจ้า มาลงมือเฮ็ดไปนำกันจ้า จ้า แล้วก็ก้อยลืมบอกเนาะ อันที่เป็นอันนี้เป็นน้ำนะจ้า จะเป็นก้อยเติมน้ำเข้าไปอีก ก้อยตำเครื่องแกงพอหยาบๆ จ้า บ่ได้ตำแบบละเอียดเนาะ แบบนี้ จ้าทุกคน แกงเฮาก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ ก็จะใส่กุ้งลงไปจ้า จ้ะ ตอนชิ้นปลาทูน่าเนาะ ยังเป็นชิ้นอยู่ เพราะว่าก้อยบ่ได้ตำมัน จ้ะทุกคน แกงของเฮาก็เริ่มเดือดแล้ว เฮาก็จะมาปรุงรสกันจ้าทุกคน ใส่เป็นน้ำมะขามเปียกลงไปนะจ้า แกงส้มเนาะ อาจจะเปรี้ยวๆ นิดนึงนะจ้า สารแทนความหวานนิดนึง เกลือ กับน้ำปลาจ้ะ
Den er helt ny.
จ้า แล้วเฮาก็จะชิมรสเนาะ ชิมรสได้รสตามที่เฮาต้องการ แล้วก็รอให้มันเดือด แล้วเฮาก็จะใส่ผักลงไปจ้า จ้า ทุกคน ได้รสตามที่เฮาต้องการแล้วเนาะ ก็ใส่อันนี้ลงไปเลยจ้า ใส่ผัก รอให้เดือดนิดนึง ผักสุกก็เป็นอันใส่ได้แล้วนะจ้า จ้าทุกคนแกงไอ้ส้มของเฮาก็เดือดแล้วเนาะ ก็จะปิดไฟจ้า แล้วเฮาจะมาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันจ้า หน้าตาแกงส้ม จ้าทุกคน แกงส้มที่เฮาเฮ็ดเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วเนาะจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า จ้า ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนำด้วยจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย